หกห้าศูนย์ เอฟ ท่อเดิม ท้ายเดิม
ไว้เว้ยนั้น
กระจกเดิมแฮนด์เดิมเดิมหมดเลย โห
นี่เดิมๆ น้ำมันบูดนะ จอด
น้ำมันบูดเลย
มันเหม็นนะ
อ๋อ
น้ำมันเหม็น
ต้องลองดมดูไหม
ไม่ต้องต้องพาไปวิ่งให้ให้มันเผาผลาญ ให้มันเผา ผมไม่ได้
เฮ้ยหอมน้ำมันหอม แต่ไม่ได้หอมแบบน้ำมัน ใหม่
สตาร์ทในบ้านเหม็นชิบหายเหม็น
โอ้โห ไปเดี๋ยวเอา cbr หกห้าศูนย์ เอฟ ไปลอง ไปลองขับกันหน่อย พี่เมย์บอกว่าเอาไปขับให้หน่อยนะฮะคันนี้จอดจนน้ำมันบูด เดิมเดิมหมดเลยนะเนี่ย กระจกเดิมท่อเดิมแฮนด์เดิมท้ายเดิม เน้นเดิมๆ ก่อนจะไปขับนินจาหกห้าศูนย์มาลองขับ คู่แข่งของเขาหน่อยค่ายปีกนก ว่ามันจะดึงดีสักแค่ไหนกันเชียว ผมไม่ขับ หกห้าศูนย์ เอฟ มาค่อนข้างจะนานแล้วนะ ช่วงล่าง นิ่มๆแน่นๆ วิ่งหนึ่งร้อยสามสิบยังชิว รอบประมาณ เท่าไหร่ หกพัน หรือเปล่า ไม่ได้ดูเมื่อกี้ วิ่งหนึ่งร้อยสามสิบรอบประมาณ หกพัน นะครับ นี่บิดเพลินๆนะขึ้นร้อยเกือบร้อยห้าสิบแล้วเมื่อกี้ บิดเพลินๆไม่รู้ตัวเลย วิ่งร้อยห้าสิบร้อยหกสิบแล้วรถมันยังนิ่งทำให้เรารู้สึกเหมือนวิ่งประมาณร้อยสามสิบอ่ะ ที่สำคัญนะฮะ เวลา จะเลี้ยวโค้งเนี่ย ต้องใช้การโหนโหนรถช่วยเพราะว่ารถมัน หนัก คือถ้าไม่โหนหักแต่แฮนด์ผมรู้สึกว่ามันมันไม่ลงอ่ะ เราต้อง ใช้น้ำหนักตัวช่วยพับรถนะฮะ เสียงท่อเดิมก็จะประมาณนี้นะเงียบๆหน่อย เงียบเงียบจริงท่อเดิมเนี่ย ขี่โคตร โคตรชิวอ่ะถ้าเมื่อก่อนนี่ขี่ หกห้าศูนย์ เอฟ นี่ลำบากนะแต่เดี๋ยวนี้เหมือนเหมือนผมชินน้ำหนัก พอเราเริ่มมีประสบการณ์ในการขับรถหลายๆคันหลายๆรุ่นอ่ะ กลายเป็นว่า หกห้าศูนย์ เอฟ เริ่มเริ่มชินแล้วอ่ะ เริ่มชินกับท่านั่งน้ำหนักอะไรเงี้ยการ control มันละ ไม่ลำบากจนเกินไปนะ ลองบิดกันดูหน่อยดีกว่าว่ามันแรงขนาดไหน เฮ้ย อี อาร์ หก เอ็น ว่ะ ร้อยสามสิบชิวโคตรๆเลย ตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าร้อนขาด้านขวานะ ตรงพักเท้านะครับ ร้อนไม่ใช่ร้อนขาร้อนเท้าร้อนเท้า ตรงขายังไม่รู้สึก แต่รู้สึกว่าร้อนช่วงเท้าเลยอะ ด้านขวา ผมรู้สึกว่าเกียร์หกความเร็วร้อยสามสิบมันสั่นๆเล็กน้อยอ่ะ ตอนแรกผมคาดหวังนะว่าเออมันจะนิ่มกว่านี้ตอนขับร้อยสามสิบแต่นี่มัน สะเทือนเล็กๆน้อยๆจะว่าตื้อไหมมันมันก็ไม่ไม่ไม่ได้ตื้อขนาดนั้นอ่ะแต่แค่แบบ ที่คาดหวังไว้ก็คือเอ้ย มันมันจะนิ่มแบบนิ่มมากๆอะไรเงี้ยสรุปก็ไม่ได้นิ่มอะไรขนาดนั้นนะอย่างที่หวัง มันก็มีแบบสั่นๆบ้างนะ ไม่รู้ว่าสี่สูบถ้าแบบเก้าร้อยซีซี พันซีซีจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า อ่าจังหวะบิด จังหวะเปิดคันเร่งนะ ก็รู้สึกแบบต้นไม่ค่อยดึงแต่ยิ่งบิด ยิ่งรอบสูงมันก็ยิ่งดึงตามฉบับสี่สูบอะ ความสนุกมันอยู่ตรงที่ เรายิ่งบิดมันก็ยิ่งดึงนึกออกไหมมันจะสวนทางกับสองสูบ อันนี้น่าจะเป็นความรู้สึกหนึ่งที่คนชอบสี่สูบที่เขาเขาแบบเขาชอบความที่แบบว่ากำลังมันมาตามมืออะยิ่งเราบิดรอบสูงมากเท่าไหร่อะ แรงม้ามันก็จะยิ่งมามากเท่านั้นนะ แต่ถ้าเป็นพวกคนชอบสองสูบก็จะแบบชอบแรงบิดตอนต้นเลยอ่ะบิดมาบิดมาไม่ต้องรอรอบ อันนี้ต้องรอรอบหน่อย รอบต้องสูงสักนิดนะถึงจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันมาว่ะ นี่ถ้าผมไปขับ หกห้าศูนย์ ของ Honda เนี่ยกินน้ำมันแน่เลยว่ะขับ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ยังรู้สึกว่ารถมันยังนิ่งๆอยู่เลยอ่ะ เออผมว่าผมต้องขับจนแบบ ตาบี้ตะบันจนกินน้ำมันแน่ๆ โชคดีนะที่เลือกนินจา เอออันนี้มันแบบ ความเร็วสูงๆรถมันมั่นคงอ่ะเราก็ทำให้เราต้อง เราได้บิดเพิ่มไปต่อเราได้บิดต่อเพราะว่ามันมั่นคงไง โอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรลองขับ หลังจากไม่เคยขับมานานนะ ขอบคุณรถจากพี่เมย์มากครับน่าจะไว้แค่นี้ นะ คือ